มาพี่น้องบัดนี้กินข้าวยายจันทร์จะกินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว ข้าวเช้าจนบ่ายพี่น้องเอ้ย ก็ได้กินข้าวข้าไปหาเลาะหา พี่น้องอยู่ มื้อนี้สิกินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวจ้า ก๋วยเตี๋ยวนี่เฮาก็กินกับข้าวได้เนาะ กินกับก๋วยเตี๋ยวกับข้าวพี่น้อง ซดน้ำก๋วยเตี๋ยวกินกับข้าว จนบ่ายสองสิบ่ายสามโมงแล้วบ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่ กินกับพริกก็ได้เด้อจากก๋วยเตี๋ยวเนาะ ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็ให้ผักมา กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเคยกินบ่น้อเนาะ หิวหิวมากิน แต่ก๋วยเตี๋ยวก็ย่านบ่อิ่มพี่น้องเอาข้าวมากินนำ กินข้าวสวยกับก๋วยเตี๋ยวจ้ะ อืม มันเผ็ดก็จะกินหลายเนาะค่ะพริกก็ได้ คนให้กะหล่ำมา จนบ่ค่ำบ่มืด ชีวิตครีเอเตอร์ ชีวิต การทำงาน หาคลิปพี่น้อง เบิดมื้อเบิดค่ำก็บ่แล้ว แล้วก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อน คือการทำงานของเฮา ก็เลยบ่ได้กินข้าว กับข้าวก็บ่ได้เฮ็ดเลยไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินจ้ะ กับข้าวก็บ่เฮ็ด อืม กินผักใส่ ที่ชีวิตของเฮาพี่น้องมีหยังก็กินเนาะครับกินซ้ำนี่ก็อิ่มคือกัน มีหยังก็นำเสนอเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคลิปได้เบิดพี่น้อง การกินข้าว การกินข้าวเฮาก็เอามาลงคลิป อย่าปล่อยให้โอกาสเนาะค่ะเนาะอย่าปล่อยให้โอกาสว่างเปล่า นั่งกินข้าวก็สามารถเฮ็ดคลิปได้ มื้อนี้ แม่จันก็พามากินก๋วยเตี๋ยวกับข้าวเด้อพี่น้องเด้อกินได้คือกันจ้ะ อิ่มพร้อม อิ่มเบิดมื้อละมื้อนี้ กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวจ้า